ครับสวัสดีครับผม Eto Gamer นะครับก็สวัสดีเพื่อนชาว Roblox ทุกท่านเลยนะครับคลิปนี้ก็อยู่กันใน map Anime Fighter อีกแล้วนะครับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวนะฮะตัว craft นะครับผมเอ่อเป็นตัว craft ธรรมดาแล้วก็เป็นตัว craft shiny เลยนะครับของด่าน Fairy Tail นั่นเองนะครับก็คือเรียกกันง่ายๆเลยนะครับตามอนิเมะเนาะอ่าโอเคนะฮะส่วนตัว craft shiny เนี่ยผมได้ทำการ craft ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะเป็นตัวสีฟ้าๆนี่นะครับแต่ว่าตัวที่ craft ธรรมดาเนี่ยผมยังไม่ได้ craft นะครับก็เดี๋ยวจะไป craft เลยนะครับผมโอเคเนาะก็ได้วัตถุดิบมาแล้วนะครับ ก็ craft กันเลยนะครับผมก็ใช้หินห้าก้อนนะครับแล้วก็ ตัว mythic ธรรมดานะครับผม สามตัวนะฮะ craft กันเลย เดี๋ยวรอสักครู่นะผมว่าจะเป็นยังไงนะ โอเคได้มาแล้วนะฮะ อ่าโอเค เอาง่ายคือตอนนี้มีนัตสึอยู่สี่เวอร์ชัน เอาง่ายคือสี่เวอร์ชันเลย เห็นไหม เห็นไหมทุกคนเดี๋ยวนะ ไปตรงนี้ดีกว่า โอเคนัตสึสี่เวอร์ชันเห็นไหม ก็ ตัวแรกเลย ตัวแรกก็จะเป็น mythic ธรรมดานะครับเป็น mythic ธรรมดานะ เจ้าตัวนี้นี่เอง ตัวนี้จะเป็น mythic ธรรมดา อืม ตัวนี้จะเป็น mythic ธรรมดาส่วน ตัวที่สองจะเป็น mythic shiny นะครับตัวที่สองจะเป็น mythic shiny นะ เดี๋ยวน้องๆเขาจะว้าวอะไรกัน โอเค ก็เป็นตัว mythic shiny นะครับส่วน ตัวนี้นะครับตัวสีแดงนะตัวสีแดงก็จะเป็นตัว craft ธรรมดานะครับ ตัว craft ธรรมดาแล้วตัวสีฟ้า คือตัว craft shiny นะครับตัว craft shiny นะทุกคน ก็จะประมาณนี้เนาะ ในส่วนของเรื่องตัว mythic กับตัว mythic shiny เนี่ยผมแค่มาเปรียบเทียบไปดูเฉยๆนะครับว่าเออนัตสึเอ่อนัตสึสี่ตัวเนี้ยมันเป็นยังไงเนาะ เออว่ามันหล่อเท่แค่ไหนนะครับ ก็เอามาเปรียบเทียบแต่ว่าเราจะมาโฟกัสสองตัวนี้นะครับสองตัวที่อยู่ด้านขวานะครับผม ไหนพี่บอกจะ ไม่ใช้นัตสึ <laughs> ต้องขอโทษด้วยนะครับ โอเคโอเคมาต่อกันเลยดีกว่านะ <laughs> โอเคนัตสึนะ นัตสึเดกุนิวของเรานั่นเองก็ ประมาณนี้เลยนะครับ mythic กับ mythic shiny เนาะผมก็จะออกไปนะครับ อืมไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวมาลองดู skill เลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นไงเนาะ เรามาเริ่มจาก mythic shiny กันเลยดีกว่าเออ mythic ธรรมดานะครับขออนุญาตปิด auto click นะครับผมก็ โอเคเนาะ ออกเลย Mythic ธรรมดานะผมก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตีห้าทีนะครับ แล้วก็ ulti เหรอ ชาร์จ อ่า มังกรเพลิง คำรามหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ แต่ว่าในส่วนของเรื่องตัว mythic ธรรมดาเนี่ยก็ไม่มีออร่าอะไรเนาะ อ่า ดูคล้ายเสมือนมากเลยนะครับ กับตัวนัตสึเนาะ โอเค ต่อมาเป็น อ่า mythic shiny นะครับ mythic shiny อ่า อันนี้ก็จะมีออร่าเพิ่มมาหน่อยนะครับ แต่เสื้อนี่ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นเป็นเสื้อของเวอร์ชั่นไหนนะครับ ก็มีออร่าเพลิงนะครับผม โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตีห้าทีเหมือนกันนะครับ รู้สึกว่า skill ก็เหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันเลยนะ อ๋อโหดู skill สิครับ ผมว่ามี lag แน่นอนอะ ถ้าเปิด เปิดเอฟเฟกต์นะ ดูดิ ลองมอง มองระยะไกลแล้วกันนะ ของจริงฮะ ก็ประมาณนี้นะ เรามาดูตัว craft กันเลยดีกว่า ตัว craft อันนี้เป็นตัว craft ธรรมดานะครับ อันนี้เป็นตัว craft ธรรมดานะ ก็จะมี อืม เป็นสีแดงนะผม เป็นสีแดงมีปีกนะครับ แล้วก็มีเขามังกรนะ ไม่รู้ว่าเป็นร่างกึ่งมังกรนะครับ มังกรไฟนะ แล้วก็มีออร่านะครับ สวยมากนะ ผมชอบนะออร่า ผมชอบออร่าสวยมากฮะ ก็จะประมาณนี้นะฮะ เรามาดู skill เลยดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตีเจ็ดทีนะครับผม แล้วก็ ulti นะครับ อืม ส่วน ulti นี่คือน่าจะชิ่งก่อนนะ ชิ่งก่อนนะครับ แล้วก็ปล่อยพลังขึ้นเต่านะ น่าจะใช่นะ ลองดูอีกทีนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ skill นะ ตีเจ็ดทีนะครับผม แล้วก็ ulti เลย ก็ประมาณนี้นะ โอเค เรามาดูตัว craft ใช้นี่กันเลยดีกว่านะ อ่า ไคลแม็กซ์ของเราเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ อ่า ผม craft ไว้สองตัวนะ พอดี ตอนแรกเนี่ย ผมบอกว่าจะไม่ใช้นะครับ แต่พอดีมันได้ออฟดีมา ก็เลยต้องใช้นะครับ ตีเจ็ดทีเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องนับนะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ส่วน ulti ก็ เหมือนกันนะครับ ต่อยสามทีแล้วก็ พุ่งกันไปปล่อยพลังขึ้นเต่านะ โอเค โมเดลก็เหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันเลย รู้สึกว่าจะเหมือนกันนะ เหมือนกันนะครับ หรือเปล่านะ อ่า ไม่เหมือนนะครับ ไม่เหมือนก็คือ ถ้าเกิดว่ามันสลับกันได้นะผมมันมันจะเป็นอะไรที่ดีใจมากเลยนะครับ ก็คือฝั่งขวาเนี่ยเป็นตัว craft shiny นะครับ ส่วนตัวฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นตัว craft ธรรมดา ก็ประมาณนี้นะครับ เราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่า damage ของนางเนี่ยจะเท่าไหร่นะครับ โอเค เลเวลหนึ่งนะครับ อยู่ที่ สองร้อยหกสิบ นะครับ เป็นตัว craft ธรรมดาเนาะ โอเค สองร้อยหกสิบ ถ้าเป็นตัว craft shiny นะครับ ก็ สี่ร้อยห้าสิบ เลยนะ ถือว่าโอเคนะครับ แค่เริ่มต้นมาก็ น่าจะ เทียบกับมิวทูได้เลย เออโหดกว่ามิวทูอีกนะมิวทูธรรมดานะ เออนี่คือยังไม่บวก orb นะ โอเคเนาะ แล้ว level max นะครับ ตอนนี้ก็เพิ่มไปเป็น สองร้อยห้าสิบ แล้วนะถ้าเป็นตัว craft shiny นะ สามร้อยสี่สิบ ที ถ้าเป็นตัว craft ธรรมดา อยู่ที่ สองร้อย ทีนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ใครที่ได้ buff ที่แบบว่ามัน โอ พี โอ พี หน่อยก็ เอามาใช้ได้เลยนะครับ ส่วนของเรื่องนัสึ ดากูนิว โอเค วันนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ก็มารีวิวให้ดูนะครับผมว่าเป็นยังไงนะ skill เหมือนกันไหมหรือว่ายังไงนะ แต่ว่าเออผม craft มาเนี่ย ผมรู้สึกว่าตอนเดินอะ ดูตอนเดินนะทุกคน <laughs> ดูตอนเดินทำไมนัตสึเอ่อตัว craft shiny เนี่ยมันเดินแปลกๆนะ ผมไม่เข้าใจนะ ท <laughs> ำไมมันเดินแบบมันไม่ก้าวขาเลยอะมันเบิกมันยังไงไม่รู้ครับดูฝั่งดูฝั่งตัว craft ธรรมดาเออยังก้าวขานะครับแต่อันนี้คือไม่ก้าวเลยนะครับ เดินแบบอย่างนี้เลยนะเออผมก็งงเหมือนกันนะงงมากๆเลยนะว่าเกิดอะไรขึ้นนะ เออถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกหน่อยนะว่าเออทำไมมันเดินแบบนี้นะฮะก็งงเหมือนกันฮะโอเคช่วงนี้นะครับมีอีเวนต์มานะครับก็จับจ่ายใช้สอยกันให้คุ้มค่านะครับผมก็มีอีเวนต์ lucky บวกสองนะครับ lucky บวกสองแล้วก็ damage คูณสองนั่นเองก็สามารถฟาร์มเงินก็ได้นะฟาร์มเงินก็ได้นะก็ตีจบมอนได้ไวขึ้นนะครับใครที่เอ่อกำลังเปิดด่านอยู่หรือว่าอะไรเงี้ยก็สู้ๆนะครับก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับคลิปนี้ก็ต้อง ขอลาไปก่อนนะครับผมก็ bye bye ครับ see you again จุบป๊อก